มันมีลำแสงประหลาดฮะคุณผู้ชมฮะ
มาอีกแล้วเหรอ
มาอีกแล้วลำแสงคล้ายกับสีชมพูเคลื่อนที่ได้บางคนก็บอกว่าไงเครื่องบินหรือเปล่าบ้างก็บอก UFO บ้างก็บอกมันเป็นกระสวยอวกาศหรือนี่คือการทดสอบขีปนาวุธเมืองไทยมีเหรอฮะทดสอบขีปนาวุธไม่น่ามีนะฮะกระสือไม่มีฮะคุณผู้ชมฮะไม่มีใครบอกว่าเป็นกระสือไม่ใช่ฮะลองไปดูคลิปที่ว่านี้ก่อนดีกว่า
เราพบวัตถุแปลกประหลาดนะครับ มันคืออะไรที่เคลื่อนที่ได้ด้วย แล้วก็หายไป วัตถุประหลาดนี้คืออะไร หายไปแล้วนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นคลิปที่บันทึกโดยอาจารย์นะฮะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เสกสรรสายศรีสดครับอาจารย์สาขานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีอาจารย์บอกว่ามีบ้านอยู่ที่หนองคายครับแล้วเช้าวันที่ 26 ธันวาคมเช้าวันจันทร์เช้าวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย ตอนตี 5:45 ระหว่างวิ่งออกกำลังกายริมฝั่งแม่น้ำโขงในจังหวัดหนองคายอาจารย์หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายดวงจันทร์ที่กำลังจะตกน้ำทางฝั่งลาวแต่พอหันกลับมาฝั่งไทยอาจารย์บอกอุ้ยทำไมมันเจอลำแสงสีชมพูเคลื่อนที่ได้ก็เลยถ่ายคลิปเก็บไว้ฮะและคุณผู้ชมคนอีสานหลายพื้นที่ก็เจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันซึ่งอย่างคลิปต่อไปนี้ฮะมาจากเพจชมรมคนรักมวลเมฆบอกว่าลำแสงสีชมพูที่ปรากฏอยู่เนี้ยมันอยู่เหนือท้องฟ้ากลางเมืองอุดรธานีทีมข่าวเราไปคุยกับคุณสิทธิศักดิ์เจ้าของคลิปครับเป็นพนักงานโรงแรมในตัวเมืองอุดรธานีบอกว่าเหมือนกันเลยตอนตี
ทำไมคะ
5:45นะของวันอังคารนะระหว่างขับรถออกจากบ้านมาทำงานมองไปบนท้องฟ้าเห็นลำแสงอยู่ตรงหน้าพอดีตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเป็นแสงดาวหางฮัลเล่หรือเปล่าที่เคยเห็นสมัยเด็กๆก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปฮะมีคำเฉลยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายท่านที่เห็นลำแสงนี้ในภาคอีสานสอดคล้องกับสำนักข่าวซินหัวของจีนนะและรวมทั้งอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็บอกว่าข้อมูลตรงกันนะคือองค์การอวกาศของจีนปล่อยจรวดลองมาร์ช
ฮะ
11 ฮะออกจากศูนย์ปล่อยดาวเทียมไหหยวนในมณฑลกวางตุ้งเมื่อเวลา 6:39 น.วันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของจีนหรือ้เป็นเวลาของไทยคือ
โอ
5:39 น.คือเวลาจีนเร็วกว่าไทยชั่วโมงนึงนะฮะแล้ว
ค่ะ
มาทางวิถีเหนือทะเลจีนใต้ระดับความสูงและทิศทางที่สามารถพอสังเกตได้จากภาคอีสานของไทยดังนั้นแสงประหลาดที่คนพูดกันแสงสีชมพูนี้คือแสงจากการยิงจรวดฮะยิงจากเมืองจีนเห็นถึงเมืองไทยที่ภาคอีสานเลยอ่ะคุณผู้ชมคิดดู
มีคำตอบไม่ต้องสงสัยกระสือไม่มีนะคะ